ได้เลยนะ
ใช่ใช่ได้ตรงนี้เลยพี่ เอาไป
ค่อยๆ
ค่อยเปิดค่อยเปิดเห็นไหม
เฮ้ย
ปิดไฟ
อยู่ถังอยู่หลังถังอยู่หลังถัง อ่าใช่อยู่หลังถัง ขับเลยพี่ไม่มันไม่กัดหรอกไม่เข้ามากัดพี่หรอก ได้ไหม
ไม่ไป หนีไปไม่ได้อยู่ไปอยู่
อยู่ร่องอยู่ร่องนี้
ค่อยๆเด้อ
เขาออกเยอะแล้วเราไม่ได้ออกบ้าง
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
อยู่ได้ยังอ่ะ
ยัง
คีบได้ยังขอคีบได้ไม่ได้พี่ไหนพอเลย
ยัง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 มันมันถ้าคีบแล้วออกมาไม่ได้มันเข้าไปกดตัวอยู่
เอาเอาตัวมันเลย
พี่ไหนคีบเลยพี่ไหนคีบดึงมาเลยพี่ไหนคีบก็ดึงเลย
เอาตัวมันน่ะ
คีบตัวแล้วพี่ไหนก็ดึงมาเลย
คีบตัวมันนี่นี่คีบข้างบนบนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออลากมาก็ได้เออลากลากมาลากมาเออนั่นน่ะลากมา
มาคีบเลยนะรับเนี่ยคีบข้างบนเนี่ยเออข้างบนเนี่ยข้างบนนี่ข้างบนดิ
นะ
เออปั๊บช้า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 นี่เออแล้วค่อยดึงออกมา
มันมีที่อันในที่คีบอ่ะ
ฮะ เออช้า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 พี่ช้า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 เปิดประตูไปเปิดประตูไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไอ้ปลาไม่ออกครับ เออก็มีผลงานลง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ในห้องน้
ห้องน้ำไปสิ เข้า
ำคนลงคนลงคนเดี๋ยว
เห็นเห็น
เอาเอาเอา
เอาคีบคีบไว้
ลุกลุก ไปนะ
โอเค อ่ะพี่เออเอาคีบออกคีบออก
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
โคตรเหม็นเลย
พวกเองไม่เล่นเอง อ่ะ
จับหน่อยมานะ
ฮะ
จับหน่อยมา อะไรกันในวัดนะอ่ะ จับหน่อยมาเนี่ย
จับวัดกอก
วัดบ้านกอก
ก็เห็นอยู่ในร่องน้ำอะค่ะ
พี่พี่เข้ามาทำไมมาเข้าจะเข้ามา
จะมาเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำแล้วเป็นไงเจออะไร
ก็ก็ก็เจอตัว
เจองู
ค่ะ
อยู่หน้าประตู
กระสอบอยู่ไหน
ก็เห็นเห็นเขาอยู่ในร่อง
เออ อยู่ในประตูห้องน้ำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเป็นไงกลัวไหมฮะ
ก็กลัว
ตกใจไหม
ปลาเราสอบไม่ได้
แล้วเราพี่เป็นอะไรอยู่ที่นี่เป็น
ก็มานี่แหละมา ช่วยเขาทำครัวทำอะไรล้าง
เอาวันนี้วันนี้เป็นมีวันอะไรวันอะไร
เข้ามาเลี้ยงเพล
วันเลี้ยงเพลงวันอะไรครับ
วันเกิดเหรอ
วันเกิดเนาะ
วันเกิด
มาเลี้ยงเพลงวันเกิดอืม
ขอบคุณแทนทวีครับ